แม่จะเนรมิต ตรง ข้างส้วมนะคะ ให้เป็นสวนผัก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 แล้วดู เละรกมาก นี่แม่สั่งดินมาลังนึง ปิดข้างบนแล้วกันสั่งลิงมาวันหนึ่งได้ลิงไม่ใช่ลิงดินแล้วก็มะนาวเหลือจอบยังมาไม่ถึงแล้วดูขี้ไก่เต็มเลย เหนื่อยใจ ไปไปออกไป ออกไปออกมาพี่ โอ้ยเหนื่อยใจ นี่ได้แล้วนะคะมะนาวที่สั่งมาสองต้น เดี๋ยวรออีกอย่างหนึ่งยังมาไม่ถึงจอบ จะมาถอนหญ้าเก็บของที่รกแล้วก็เคลียร์หน้าดิน แล้วก็ ลงมะนาวปลูกกัน เหลือกล่องนี่กล่องนี้แกะแล้วแกะออกมาเป็นมะนาว เหลือกล่องนี้ยังไม่ได้แกะ กล่องนี้น่าจะเป็นดินเพราะหนักมากแม่สั่งดินมา รอเหลือแค่จอบยังไม่ยังมาไม่ถึง มีดินมาแล้วด้วยนี่ดิน แล้วก็ มะนาว นี่เธอดู มีไส้ดงไส้เดือนด้วยนะเธอ
อืม
ประมาณนี้ได้ปะ
พอแล้ว
อุ้ยไส้เดือนกลัวมันขาด ฉันไม่ได้ตั้งใจนะจ๊ะประมาณนี้เนาะ
ขาดก็ไม่ตาย
เหรอเธอมีไส้เดือนด้วยดินดีมากไม่มีสารเคมงเคมีออร์แกนิกฝุดๆอ๋อระวังระวังระวังโดนรากมะนาว ตุยตุยอะเลอตุงจะมาดุงตุงเดี๋ยวต้องทำความสะอาดตรงนู้นให้หมดเก็บให้หมดแล้วก็ซื้อต้นไม้มาลงซื้อดอกไม้มาลงให้หมดเดี๋ยวก่อนรอค่าคอมออกก่อนนะปิดค่าคอมเดือนหน้านะ
อ๋อ
แม่กำลังแบบโรยดิน ดินปุ๋ย โอเค พ่อช่วยแบบ แตงไทยเอาอยู่ไหนอะ โอเค แม่ว่าแม่ขุดตื้นไปว่ะ
ไม่ตื้อหรอก
เหรอ
ว้าวผ้าขบายเก๋อ่ะ
อืม
อุ๊ย เพิ่งดู
เดี๋ยวรากมันก็ไล่เกาะไปเรื่อยๆถ้ามันติดอ่ะ
เหรอ
อืม
เพิ่งเคยปลูกมะนาวครั้งแรก ไม่เคยปลูกมะนาวเลยเคยปลูกแต่อะไรง่ายๆต้นหอมพริกสลัด ต้นหอมพริกสลัดแล้วก็ เอาดินต้นหอมพริกสลัดแล้วก็ไอ อะไรวะ มะเขือเทศ นี่เอาดินใส่หมดเลย ผัก
อันนี้เราปลูกมะนาวตรงไหน
ตรงส้วม
<laughs>
ข้างห้องน้ำ ใช้พื้นที่ที่มีทุกจุด อุ้ยใบมะนาว พ่อเป็นไงมะนาวต้นมะนาว
อืม
โอ้โห
สักพักหนึ่งอีไก่มาเดิน
เหยียบ
เหยียบ แล้วที่เราปลูกไว้ก็คือแตงไทยดูมะนาวแม่เดี๋ยวแม่จะเอาน้ำมาราดให้มันสดชื่นนิดนึงแตงไทยดูมะนาวแม่สองต้นมะนาวมะนาวสองต้นค่ะ
ร้อน
มันก็จะเกิดมาแล้วเอา
ใช่แล้ว
ไว้
แล้ว น้ำเรียบร้อยจะมีชีวิตรอดถึงพรุ่งนี้ไหมเนาะคุณมะนาวฉัน กลัวอีไก่จะมาเขี่ยเนี่ยสิ
ไปกรุงเทพมาอาทิตย์หนึ่งนะคะลุ้นอยู่ว่าคุณมะนาวจะเป็นไงบ้างจะรอดไหมกลับมาถึงบ้านเจอซุ้มไก่คุมอยู่ทวดเอาซุ้มไก่มาคุมให้ <laughs> เอาซุ้มไก่มาคุมมะนาวกันไก่มาทำลายมะนาวนะคะขอบคุณทวดค่ะ